เธอกำลังนั่งทำอะไรอยู่หรอ
กำลังอ่านหนังสืออยู่น่ะ
กินขนมไหม
อ้าวสาว นี่เธอยังใช้ถุงพลาสติกใส่ขนมอยู่อีกหรอ
ใช่ ก็เราไปซื้อขนมมาแม่ค้าเขาก็ใส่มาให้อ่ะ ทำไมหรอ
นี่เธอรู้ไหมเราดูข่าวเมื่อคืน ถุงพลาสติกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง 450 ปีเลยนะ
โห งั้นเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงล่ะ
ง่ายๆเลย เริ่มจากตัวเรานี่แหละ เปลี่ยนจากถุงพลาสติก เป็นถุงผ้าไง อ่ะ นี่เราให้เธอใบหนึ่ง
ขอบใจนะ ไว้เราจะไปซื้อขนมที่สหกรณ์เราจะพาถุงผ้าใบนี้ไปนะ
ดีเลย
ส้มจี๊ดเราไปซื้อขนมที่สหกรณ์กันไหม
ไปสิ เธอพาถุงผ้าที่ฉันให้มาไหม
แน่นอนอยู่แล้วต้องรักโลกของเราไง กี่บาทคะ
20 บาทครับ
นี่ค่ะ หยุดค่ะ เรามีถุงผ้า
ใช่ค่ะ เราก็มีถุงผ้า
คิดยังไงถึงเอาถุงผ้ามาเนี่ย
พี่รู้ไหมถุงพลาสติกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง 450 ปีเลยนะ
โหโต้ถ้านั้นเรามารณรงค์ให้คนที่มาซื้อของเราพาถุงผ้ามาดีไหม
ดีเหมือนกัน ถ้างั้นเรามาติดป้ายรณรงค์ที่หน้าสหกรณ์กัน
พี่เมย์วันนี้จะซื้ออะไรกันดีอ่ะ
ซื้ออะไรก็ได้
เฮ้ยนั่นป้ายอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ไง ป้ายรณรงค์การใช้ถุงผ้า
อ๋อนี่ไงประโยชน์ของถุงผ้า ช่วยลดปัญหาโลกร้อน ทนทานไม่ขาดง่าย หนูมีถุงผ้าอยู่2 ใบพอดีเลย เดี๋ยวหนูแถมให้พี่1 ใบนะ
โอเค ขอบคุณ
ส้มจี๊ดเราขอบใจซูมากๆเลยนะ ที่ช่วยแนะนำวิธีการลดโลกร้อนให้กับเราอ่ะ เราจะเรียกถุงผ้าใบนี้ว่าถุงผ้ามหัศจรรย์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยที่สำคัญนะ มันทำให้เราช่วยลดโลกร้อน เลิกใช้ถุงพลาสติกได้ไง
เราก็ช่วยช่วยกันไงเพื่อโลกของเรา
รักโลกเลิกใช้พลาสติก ถุงผ้ามหัศจรรย์